โอ้ย
เอามาดม มากอดมาดมด้วยค่ะ
แฮงคัก สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน เบิ่งพี่น้อง บ่าวเต้เพิ่นว่าบ่เห็นข่อยไปคิดฮอดได้ว่ะ เพิ่นว่า บ่คิดฮอดก็อย่าดอกพี่น้องเอ้ย อันเฮ็ดคือในอันโซเชียลเขาเจ้าเฮ็ดหั้นนะ อีหยัง คิดฮอดผัว ผัวบ่อยู่แล้วเอาสลิปไปโต่งใส่พัดลม แล้วก็แยงสลิปผัว ข่อยบ่ได้เป็นบ้าถึงขนาดนั้นนะ ฮักส่ำใดก็อย่าได้ข่อยได้ ในเมื่อมันบ่ได้อยู่นำกันแล้วก็สิคิดฮอดหาสแต็กอีหยัง บ่ได้อยู่นำกันแล้วก็มีแต่ตัดมกตัดใจ ต่างคนต่างอยู่ ทางไผทางมัน ออโต้นี่ก็ดื้อแฮง ออโต้พี่น้อง น้องบอลก็ไปโรงเรียนแล้ว มื้อวานนี่ก็ไปรับ แต่เพิ่นเลิกโรงเรียนมาแล้วก็พาไปตัดผมมื้อวานนี่
ไปออกเดินทางครับ มาขี้เหล็ก
มื้อนี้ก็ไปส่ง ไปโรงเรียนแล้วเรียบร้อย สิไปหาเก็บผักขี้เหล็กนะพี่น้องเด้อ มาอ่อมเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย ในนั้นน่ะนะ เก็บในเฮือนสาวสุกน่ะก็เหลือแล้ว ไปพี่น้องไปเก็บผักขี้เหล็กมาแล้วก็สิต้มผักขี้เหล็ก เบิ่งดู รถบ่แล่นแล้วก็ฮ้ายหมอนี่ค่ะ หมอหน้าใหญ่นี่นะ รถบ่แล่นแล้วก็ฮ้ายได้นี่ค่ะ อย่าเฮ็ด ไปๆ มาสิขับรถนี่
มาต่อพี่น้อง มาต่อวันนี้ มาเอาแถวเฮือนพี่น้อง บ่อนขายน้ำปั่น ออโต้ก็มาพี่น้อง ใส่เกิบเลยพี่น้อง เลาะ มันอยู่สูงอยู่ในเนาะอ้วนเนาะ แซ่บบ่ยำนี่ นี่เบิ่งดูว่า นี่ได้แล้ว
ยำนี่แซ่บ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาตัวมาเลาะหาเก็บขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย บาเยอะ บาเยอะ ก็ได้บาจะไปทั่วทีปเด้อ หัวมันเขาจะไปเขาได้หมดนี่ เขาเฮ็ดดีเลย บ่มีทางเข้าเลยนี่ มา ข่อยสิเด็ดเอาวัดนี่ บ่อนนี้วัด อันนี้ก็เลาะไปเรื่อยๆ ไปซักกันนะ มาลูกมา มา เด้ๆๆ วัด ข่อยสิยื่นเอาวัด ได้อยู่นี่ นี่ บ่อนนี่ ข่อยสิไปยื่นหม่องล้างรถ แล้วก็สิยื่นเอา จับลูกวัด วัด อันนี้ เอาตกอะ เยอะๆ เยอะๆ แม่ คันให้ย่างก็ย่างไปเรื่อยพี่น้อง ฮอดหนทางพุ้นแหละ หัวกะโหลกกะลาง จบ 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 ນີ້ພີ່ນ້ອງ ງ່າຕົວຍັງສູງ. ນີ້ ຕົວນີ້ແຮງເປັນພຸ່ມຄັກເລີຍນີ້ ວັດ. ຊິໄປຫາເບິ່ງໄຂ່ມົດແດງນຳພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ ເຢ້ ເຢ້ ເຢ້. ມາຕໍ່ພີ່ນ້ອງ ສອງແມ່ລູກກໍມາເກັບຂີ້ເຫຼັກ. ອອໂຕ້ກໍມາເຊາະ ມາເຊາະຫຼືມາເກັບວະ ອອໂຕ້? ມັນກຳລັງປົ່ງພີ່ນ້ອງ ຍອດນ້ອຍໆ. ຫ່າງເນາະ ໄຂ່ມົດແດງນີ້ ຕ່ຳອີ່ຫຼີ ວັດເດ້ ບໍ່ເຫັນ ຕ່ຳອີ່ຫຼີ. ບັກໃຫຍ່ເດ້ ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ຮັງອະ ບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ເຫັນບໍ່ ຕ່ຳໆໜຶ່ງ. ບໍ່ເຫັນວ່ະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກົກໃບໜາດເນາະ ຢູ່ວັດແມ່ນບໍ່? ໃບໜາດ ຫຼາຍແທ້ໆ ພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເຊໂນນີ້. ໃຜຢາກໄດ້ບອກເດີ ຊິໄປໃຫ້ພີ່ນ້ອງ. ອອໂຕ້ນີ້ໄດ້ຕາມຕະຫຼອດພີ່ນ້ອງ ເຜີບໍ່ໄດ້ ໄວຂະໜາດນ້ອຍນີ້. ຊິໄດ້ພໍແກງແລ້ວບໍ່ວັດ? ເນາະ ເລັມເອົາແຖວ ແອະ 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 ແອະ.
ໂຄງຮັງມັນໄປຢູ່ໃສວະ?
ຢູ່ພື້ນດິນເວີຍ ແລ້ວກໍຂຶ້ນມາໃໝ່ ບັດຮອດຍາມມັນ. ເຂົ້າທ່າເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຖ້າແລ້ວ ຖ້າອອໂຕ້ແຖວນີ້ແຫຼະ ຍ່າງຖ້າແຖວນີ້ ໃຫ້ເພິ່ນຍ່າງໄປເລາະທາງໃນພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ກະຊິຖ້າແຖວນອກກັບລູກເລີຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍດາວພີ່ນ້ອງ ຫວ່າງມື້ຫວ່າງຫຼັງນີ້ຮ້ອນ. ຫາເດ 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 ລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນ ໄປຍ່າງພີ່ລູກ. ຢາກໄປພີ່ນ້ອງ ອຸ້ມກໍບໍ່ຢູ່. ປ້າເຈັບນຳ ເອົາ ຍ່າງມານີ້ ຍ່າງແຖວນີ້ ນີ້ຕາເບິ່ງເອົາ. ໂຕນີ້ກໍປີ 3 ເດືອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂວບອີກ 3 ເດືອນ ປີ 3 ເດືອນ. ໃຫ້ເພິ່ນເອົາຢູ່ທາງໃນພີ່ນ້ອງ ກົກນ້ອຍໆ ຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງ. ເຕ້ກໍຢູ່ກັບບໍ່ໂຕ. ອ່ອມຂີ້ເຫຼັກນີ້ໃສ່ໄຂ່ມົດແດງ ແລ້ວກໍໃສ່ໃບຜັກບົ່ວພີ່ນ້ອງ ແຊບ. ໂອ້ ໄປແລ້ວຕອນນັ້ນ ນີ້ໃສ່ກະດູກໝູພີ່ນ້ອງ ກະດູກງົວກໍແຊບ ໃສ່ໄດ້ໝົດທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ເຮັດອ່ອມຂີ້ເຫຼັກ ເຂົ້າຮ້ອນ ວ້າຍ ແຊບໆ ກະດຶງຄຸຍ. ໂອ້ ไปตามพี่น้อง บ่อยู่ซื่อๆ พู้น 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 เผลอนี่ย่านออกฮอดทางพู้นละ ย่างไวขนาด เยิบเยิบ ลักขี้เหล็กเด้อ ลักขี้เหล็กเด้อ ลงมากล้องใส่เห็นแบบบ่ได้ เออ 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 เบิดขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย แถวทางแถวนี่เบิดพี่น้อง พอบ่ หรือไปอีกบ่ พอได้แกงแล้วบ่อ้วน พอแล้วเนาะ ปาโต้ วัยรุ่นลาวกะพิลึก <laughs> แตะเลขอีก เบิ่งดูอ่ะ โตบักใจเนาะ
ไปเอา เอา เลี้ยงเลย
เห็นเป็นได้ไหม
ไป ไปก็สองต้น
สิดังไฟให้ บัก เอาโตนอนก่อน อยากนอนละ
หลายโต
หลายเนาะ แซ่บๆ แกงแซ่บๆ ผัก
แกงธรรมชาติใส่แต่ผักอีตู่ บ่มีหยังใส่ เอาไป
ไป เมือบัดนี้
ไป